ก็สวัสดีเพื่อนๆกันด้วยนะครับผมวันนี้ผมจะมาสอนวิธีเพิ่มคนดูและสตรีมสดบนแพลตฟอร์ม TikTok ของเรานั่นเองนะครับผมจะมีวิธีขั้นตอนยังไงเข้ามารับชมรับฟังกันได้เลยนะครับเดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์เว็บไซต์ เอส พี อี เอส เอ็ม เอ็ม ไว้ใต้คลิปให้นะครับสำหรับใครนะครับผมที่ดูผ่านคลิป short คลิป reel นะครับก็สามารถสแกน คิว อาร์ Code ตรงซ้ายมือเพื่อเข้าสู่เว็บไซต์กันได้เลยนะครับสำหรับใครนะครับผมที่ยังไม่ได้ลงทะเบียนหรือสมัครสมาชิกนะครับจะอยู่ขวามือด้านบนนะครับสมัครสมาชิกเพียงแค่กรอกชื่ออีเมลแล้วก็รหัสผ่านสองครั้งนะครับอย่าลืมติ๊กคำว่าฉันไม่ใช่โปรแกรมอัตโนมัติกันด้วยนะผมที่สำคัญเลยนะครับสำหรับใครนะครับผมที่มีบัญชี Gmail อยู่แล้วนะผมก็สามารถลงทะเบียนในบัญชี Gmail ได้เลยครับพอลงทะเบียนอะไรเสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะผมก็กดเข้าสู่ระบบกันได้เลย อ่าหน้าต่างแรกของเว็บไซต์นะครับผมจะอยู่ที่เมนูคำสั่งซื้อใหม่นะครับส่วนด้านบนนะครับก็จะเป็นแพลตฟอร์มต่างๆนะครับให้เราไปเลือกตรงแพลตฟอร์ม TikTok ของเรานั่นเองนะครับผมเข้าไปที่หมวดหมู่นะครับผม เพิ่มคนดูนะครับผมนี่ครับ อ่าในส่วนของบริการมีให้เลือกหลากหลายบริการเลยนะครับผมเดี๋ยวผมจะเลือกเป็นตัวแรกละกันนะครับก่อนสั่งซื้อนะผมก็อย่าลืมอ่านคำอธิบายกันด้วยนะผมที่สำคัญเลยนะครับในส่วนลิงก์นะครับผมให้เราไปที่หน้า live stream สดของเรานั่นเองนะผมกด Copy ลิงก์มาเลยนะครับถ้าในโทรศัพท์นะผมให้ขึ้นกดแชร์นะครับก็จะขึ้นคัดลอกลิงก์มาให้นะครับแล้วก็กดวางเลยในส่วนจำนวนนะครับผมก็คือจำนวนที่เราจะเพิ่มคนดูของเราไปนั่นเองนะผมขั้นต่ำห้าสิบคนนะผมสูงสุดถึง หนึ่งแสน คนกันเลยนะครับอ่าผมเอาห้าสิบคนแล้วกันนะครับผมอ่าค่าใช้จ่ายเพียงแค่ หนึ่งจุดแปด บาทเองเท่านั้นนะครับผมถือว่าถูกมากๆเลยนะครับพอตรวจสอบอะไรเสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะผมก็กดส่งไปได้เลยครับ อ่าก็จะขึ้นหน้าต่างเขียวๆแบบนี้นะครับได้รับคำสั่งซื้อของคุณเรียบร้อยแล้วนะครับส่วนนี้ก็จะเป็นเลขรหัสออเดอร์ของเรานะครับหรือว่าเข้าไปดูที่เมนูประวัติการสั่งซื้อได้ครับสถานะก็ขึ้นนะครับผมว่ารอดำเนินการนะผมส่วนนี้ก็จะเป็นบริการที่เราเพิ่งใช้ไปนะครับส่วนนี้ก็จะเป็นลิงก์ live stream สดของเรานั่นเองนะผมส่วนนี้เป็นค่าใช้จ่ายของเรานะครับผมตรงนี้เป็นปริมาณที่เราเพิ่มคนดูไปนั่นเองนะผมห้าสิบคนนะครับสำหรับใครนะครับผมที่ยังไม่ได้เติมเงินหรือว่ายังไม่มีเครดิตนะครับเข้าไปที่เมนูเติมเงินนะครับทางเว็บไซต์ก็จะมีสแกน คิว อาร์ Code นะครับผมแล้วก็มี True Money Wallet นะครับสำหรับใครนะครับผมที่เติมเงินผ่าน คิว อาร์ Code นะครับจะได้รับโบนัสเพิ่มถึง ห้าเปอร์เซ็นต์ เลยนะครับผมเพียงแค่เติมเงินห้าร้อยบาทขึ้นไปนะครับ True Money Wallet ก็มีเหมือนกันนะครับผมได้รับโบนัสเพิ่มถึง สองเปอร์เซ็นต์ เลยนะผมเพียงแค่เติมเงิน หนึ่งพัน บาทขึ้นไปนะครับถือว่าได้เยอะมากๆเลยนะผมสำหรับใครนะผมที่มีปัญหาด้านยอดไลค์ไม่ขึ้นหรือว่าเติมเงินไม่เข้าติดปัญหาต่างๆนะครับผมอ่าหรือว่าเข้าไปที่เมนูตัวช่วยเหลือนะครับผมเพียงแค่วางเลขออเดอร์ของเราลงไปพิมพ์ข้อความหรือส่งรูปภาพให้แอดมินกันได้เลยครับหรือว่าจะไลน์ตรงขวามือด้านบนนี้ได้ครับผมก็จะขึ้นสแกน คิว อาร์ Code มาแบบนี้นะครับแอดมินก็จะพร้อมตอบทุก ยี่สิบสี่ ชั่วโมงเลยนะครับในส่วนของเมนูบริการนะครับผมเข้ามาดูกันได้เลยนะครับมีให้เลือกเรทหลายราคากันเลยทีเดียวนะครับส่วนขวามือนะผมจะเป็นรายละเอียดของเรทราคาต่างๆนานานะครับผมนี่ครับเข้ามาดูกันได้เลย สำหรับใครนะครับผมที่หาแพลตฟอร์มต่างๆไม่เจอนะครับให้มาเลื่อนตรงด้านบนสุดเลยนะผมตรงซ้ายมือหมวดหมู่นี่ครับไม่ว่าจะเป็น Facebook นะครับผม TikTok Instagram นะครับ YouTube Telegram Twitter นะครับมีให้เลือกหลากหลายแพลตฟอร์มเลยนะครับผม TikTok ของเราก็จะมีเพิ่มผู้ติดตามนะผมเพิ่มคอมเมนต์นะครับเพิ่มหัวใจนะครับผมเพิ่มยอดวิวนะครับผมเพิ่มยอดวิวนะครับอ่าแล้วก็มีเพิ่มบันทึกเพิ่มยอดแชร์นะผมหรือว่าจะมีเพิ่มคนดูไลฟ์สตรีมสดก็มีนะครับผมในส่วนของเมนูบริการเข้ามาดูกันได้เลยนะครับสำหรับใครนะครับผมที่อยากจะแนะนำเว็บไซต์ดีๆแบบนี้เพื่อนนะครับเข้าไปที่เมนูแนะนำเพื่อนนะครับทางเว็บไซต์เขาจะให้อัตราค่าคอมมิชชั่น หนึ่งจุดห้าเปอร์เซ็นต์ เลยนะครับผมเพียงแค่กด Copy link ของเราแล้วก็กดส่งให้เพื่อนนะครับถือว่าเป็นการสร้างรายได้เสริมอีกช่องทางหนึ่งเลยนะครับเพื่อเป็นการเสียเวลานะครับผมเดี๋ยวเราไปดูหน้าไลฟ์สตรีมสดของเราเลยนะผมว่าคนดูของเราขึ้นหรือยังนะครับ อ่านี่ผมคนดูของเราก็ขึ้นมาเป็นที่เรียบร้อยแล้วผมขึ้นมาเป็น ห้าสิบสอง คนแล้วนะครับถือว่ารวดเร็วมากๆเลยนะครับผมใช้เวลาไม่ถึง ห้า นาทีเลยนะครับ สำหรับออเดอร์ไหนนะครับผมที่ล่าช้านะครับกรุณารอสักครู่นะครับเพราะว่าระบบกำลังรันตามคิวให้นะครับสุดท้ายแล้วนะครับผมสำหรับใครนะครับผมที่สนใจเว็บปั๊มไลค์เว็บปั๊มเพจหรือว่าปั๊มแพลตฟอร์มต่างๆนะครับเดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์เว็บไซต์ เอส พี อี เอส เอ็ม เอ็ม ไว้ใต้คลิปให้นะครับสำหรับวันนี้ก็ขอขอบคุณและสวัสดีครับ